สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยอารมณ์ที่แตกต่าง ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย อารมณ์ที่แตกต่าง เรื่อง ร้องไห้เสียใจ เวลาที่เด็กๆเสียใจ เด็กๆจะมีน้ำอะไรเลย ใสๆไหลออกจากตาคะ เขาเรียกว่าน้ำตา วันนี้ครูฟิล์มก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย นิทานมีชื่อเรื่องว่า หญิงชราร้องไห้ อ่า วันหนึ่งนะคะ มีหญิงชราคนหนึ่ง ชอบร้องไห้มากเลย ตอนที่มีอากาศดี หญิงชราก็จะร้องไห้ เวลาที่อากาศที่ฝนตกลงมา หญิงชราก็จะร้องไห้ ก็เลยมีชายคนหนึ่งแปลกใจ เอ๊ะ ทำไมยายคนนี้ถึงชอบร้องไห้จังเลย ชายผู้นี้ก็เลยถามคุณยายว่า คุณยาย ทำไมคุณยายถึงชอบร้องไห้จังเลย เวลาที่อากาศดี คุณยายก็ร้องไห้ เวลาที่ฝนตก คุณยายก็ร้องไห้ คุณยายคนนี้ก็เลยตอบกลับไปว่า ป้าน่ะมีลูกสองคน ลูกชายคนโตน่ะจะขายน้ำแข็ง ลูกชายคนเล็กน่ะจะขายร่ม เวลาที่อากาศดี ลูกชายคนเล็กก็จะขายร่มไม่ได้ แล้วเวลาที่ฝนตก ลูกชายคนโตก็จะขายน้ำแข็งไม่ได้ ป้าก็เลยกลุ้มใจร้องไห้เสียใจอยู่นี่แหละ ผู้ชายคนนี้ก็เลยพูดกลับไปว่า ป้าป้า ป้าคิดผิดแล้วแหละ เพราะว่าที่จริงน่ะ ป้าควรที่จะดีใจ เพราะว่าเวลาที่ฝนตก ลูกชายคนเล็กของป้าน่ะ ก็จะขายร่มได้ เวลาที่อากาศดี ลูกชายคนโตของป้าก็จะขายน้ำแข็งได้ ป้าก็ต้องดีใจสิ อ่ะ หลังจากนั้น ป้าคนนี้ก็เหมือนตื่นจากฝัน เวลาที่อากาศดี ป้าก็ดีใจ เวลาที่อ่าฝนตกป้าก็ดีใจ เพราะว่าลูกชายทั้งสองก็ขายของได้ หลังจากนั้นป้าคนนี้เขาก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มดีใจมีความสุขในทุกๆวัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพราะอะไรยายคนนี้ถึงร้องไห้คะ เพราะอะไรเอ่ย ก็เป็นเพราะว่าป้าคนนี้กลุ้มใจกลัวลูกชายขายของไม่ได้ ป้าเขาก็เลยร้องไห้เสียใจ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เด็กๆร้องไห้เสียใจ มีเรื่องอะไรบ้างคะ อาจจะเป็นเด็กๆล้ม หรือว่าอาจจะเป็นเด็กๆโดนผู้ปกครองดุ โดนคุณครูดุ เพราะว่าที่โดนดุก็เพราะว่าเด็กๆดื้อทำตัวไม่ดีใช่ไหมคะ ทำตัวไม่ถูกต้อง ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูก็เลยดุ แล้วก็มีอะไรอีกคะ เวลาที่เด็กๆเล่นของเล่น ไปเล่นเครื่องเล่นแล้วพลัดตกจากเครื่องเล่นตกลงมา หัวโนหัวแตกเด็กๆก็จะร้องไห้เสียใจ หรืออาจจะไปแย่งของเล่นกับเพื่อน อ่า ก็จะร้องไห้เสียใจเหมือนกัน โดนเพื่อนแกล้ง เป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำ เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขาก็จะเสียใจร้องไห้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ครูฟิล์มอยากให้เด็กๆเข้าไปเรียนออนไลน์กันมากเลย ถ้าคุณท่านผู้ปกครองสะดวกหรือว่ามีเวลาให้เด็กให้พาเด็กๆเรียนออนไลน์กันด้วยนะคะ จะได้รู้จักคุณครู รู้จักเพื่อนๆนะคะ จะได้สนุกกับการเรียน บ๊ายบาย